สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราคงจะต้องมาแนะนำตัวกันก่อน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอในรูปแบบคลิปวิดีโอการสอนนะคะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูศิริพร โพธฺ์สุวรรณนะคะ หรือครูใหม่ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ โรงเรียนวัดโคกโคเฒ่า คุณครูก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ปีนี้นะคะ เด็กๆก็ได้มาเป็นลูกศิษย์ของคุณครู ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดโคกโคเฒ่านะคะ เด็กๆ และในวันนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิดนะคะ ทำให้เราไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้นะคะ คุณครูก็เลยทำคลิปวิดีโอสอนนะคะ การสอนเกี่ยวกับเรื่องการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันที่บ้านนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ อ้าว เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่ตัวเลขอะไรเอ่ย ใครตอบคุณครูได้บ้าง ได้ยินแว่วๆ ได้ยินแว่วๆ มีคนบอกว่าเลขหนึ่ง ใช่เปล่า เด็กๆคนอื่นล่ะคะ คิดว่าเลขอะไร อ้าว มีคนตอบว่าเลขหนึ่ง ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือ นี่คือเลขหนึ่งนะคะ แต่เป็นเลขหนึ่ง ที่เรียกว่าเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะ เลขหนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ อ่านว่าหนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆ ส่วนเลขตัวนี้นะคะ ก็คือเลขหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเลขหนึ่งไทยนะคะ เขียนเป็นยังไงคะ เหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เห็นไหมคะว่าเลขหนึ่งไทยนะคะ กับเลขหนึ่งฮินดูอาราบิกเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือค่าจำนวนนะคะ จะมีค่าจำนวนที่เท่ากันก็คือหนึ่งค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ทีนี้คุณครูใหม่ก็จะให้เด็กๆมาช่วยกันนับ เอ๊ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ใครรู้จักบ้างเอ่ย ใครตอบได้มั้งคะ อ่า อันนี้ก็คือพี่สิงโต เรามานับกันดูซิว่าวันนี้มีพี่สิงโตกี่ตัวนะคะเด็กๆ สิงโตหนึ่งตัว สิงโตหนึ่งตัว อ่ะ ใครนับได้แล้วเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนจำนวนต่อไป ต่อไปก็คือเลข เลขสองค่ะเด็กๆ เลขสองนะคะ เลขสองฮินดูอาราบิกนะคะ เป็นเลขสอง เขียนแบบฮินดูอาราบิกนะคะ สองอ่านว่าสอง สองอ่านว่าสอง ต่อไปเราจะมาดูสิคะว่าเลขสองไทยเขียนอย่างไร นี่ไง อันนี้คือเลขสองไทยนะคะ เป็นยังไงคะ รูปร่างการเขียนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แต่วิธีการนับนี่นะคะ หรือค่าของจำนวนก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองนับจำนวนดูซิว่า จำนวนสองเนี่ยมันเป็นอย่างไร อ้าว อันนี้พี่อะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย อ้าว อันนี้ อันนี้พี่วัวนะคะ พี่วัวมีกี่ตัวคะเด็กๆ อ่า พี่วัวนะคะ พี่วัวมีสองตัว เรามานับพี่วัวพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง อีกครั้งนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง เด็กๆนับได้สองไหมคะ ถ้าเด็กๆนับได้สองก็แปลว่าเด็กๆนับได้ถูกต้องเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ จำนวนต่อไป อันนี้ก็คือเลข เลขอะไรเอ่ย ใครจับได้ ติ๊กตัก ติ๊กตัก อ้าว อันนี้ก็คือเลขสามนะคะ อ่า เรามาพูดตามคุณครูพร้อมกันนะคะ สาม อ่านว่าสาม สาม อ่านว่าสาม เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเลขสามนะคะ อ่านว่าสาม อันนี้ก็คือเลขสามที่เขียนแบบฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไป เราก็จะมาดูเลขสามที่เขียนแบบเลขไทยนะคะ เห็นไหมคะ รูปร่างแตกต่างกัน คือไม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่อย่าลืมว่ามีค่าจำนวนเท่ากันก็คือ สาม เห็นไหมคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ นับจำนวน อืม ใครรู้จักบ้างเอ่ยตัวอะไรลูก ค่ะ อันนี้ก็คือพี่ช้างนะคะ พี่ช้างมีทั้งหมดกี่ตัว เรามาช่วยกันนับนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มีพี่ช้างทั้งหมด กี่ตัวลูก สามตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ จำนวนต่อไปนะคะ อ่า จำนวนต่อไป เลขอะไรคะลูก ใครตอบคุณครูได้ แววๆ ฮะ เลขอะไรคะ อ่า เลขสี่ค่ะ เลขสี่เขียนแบบฮินดูอาราบิกนะคะ สี่ อ่านว่าสี่ สี่ อ่านว่าสี่ อ่า ส่วนตัวนี้ก็คือเลขสี่นะคะ เขียนแบบเลขไทยนะคะ เขียนไม่เหมือนกันเลย แต่มีค่าจำนวนเท่ากันก็คือสี่นะคะเด็กๆ ทีนี้คุณครูก็จะให้มาช่วยนับจำนวนนะคะ อันนี้ตัวอะไรนะ รู้จักไหมคะ แววแววมีคนบอกว่ากระรอก แต่จริงๆไม่ใช่กระรอกนะลูกนะ อันนี้คือพี่แรคคูนนะคะ มีพี่แรคคูนกี่ตัว แรคคูนเป็นสัตว์ป่านะคะ ที่มีอยู่ในต่างประเทศ เมืองไทยก็คงไม่ไม่มีอะ เท่าที่ครูรู้นะคะ ไม่เคยเห็นในเมืองไทยนอกจากเขาเอามาเลี้ยงนะคะ แต่ที่ต่างประเทศเยอะลูก อ่ะ เรามาช่วยกันนับนะคะ พี่แรคคูนมีกี่ตัว อ้าวเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เอาอีกแล้วครูกดเลยอีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีพี่แรคคูนทั้งหมด สี่ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆ รู้จักไหมลูก มีคนตอบครูแล้ว เหมือนนิ้วที่ครูชูขึ้นมาหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือเลขห้านะคะ เรามาหัดอ่านกันค่ะ ห้า อ่านว่า ห้า อีกครั้งหนึ่งลูก ห้า อ่านว่า ห้า อันนี้คือเลขห้านะคะ เขียนแบบฮินดูอาราบิก ต่อไปค่ะเด็กๆ อันนี้คือเลขห้าเหมือนกัน แต่เขียนในรูปแบบของเลขไทยนะคะ เรามาช่วยกันนับดีกว่า อันนี้ก็คือพี่อะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครตอบได้ บอกเขาต้องบอกแล้ว บอกครูมาแล้ว อันนี้คือพี่ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับว่ามีพี่ไก่กี่ตัวนะลูกนะ อ้าว เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆนับได้เหมือนครูใหม่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนับได้เหมือนครูใหม่เก่งมากค่ะ จำนวนต่อไปนะคะ อ้าว มาครึ่งทางแล้วนะคะเด็กๆ อันนี้เลขอะไรลูก รู้จักไหมคะ อันนี้ก็คือเลขหกนะคะ มาพูดตามครูนะคะ หก อ่านว่า หก หก อ่านว่า หก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าเลขหกที่เขียนแบบเลขไทยเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะ อ่าเคยเห็นกันไหมคะลูก อันนี้คือเลขหกนะคะ เป็นเลขไทยนะคะ รูปร่างเป็นไงคะ ระหว่างเลขหกอาราบิก เลขหกฮินดูอาราบิกกับเลขหกไทยรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าค่าจำนวนเท่ากันก็คือหกค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมานับจำนวนนะคะ อันนี้คือพี่อะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครตอบได้ เร็ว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  อ้าว อันนี้ก็คือพี่ พี่นก ใช่ไหมลูก พี่นก อ่า พี่นกนะคะ เรามาช่วยกันนะว่าพี่นกมีกี่ตัวเนาะ อ้าว เริ่มลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใครนับได้ถูกต้องเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองเลย เก่งมากลูก ต่อไปนะคะ อ่า นี่เลขอะไรเอ่ย อ๋อ ได้ยินแว่วๆมีคนบอกเลขเจ็ด ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเลขเจ็ดนะคะ เรามาพูดตามคุณครูนะคะ เจ็ด อ่านว่า เจ็ด เจ็ด อ่านว่า เจ็ด ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูซิว่าเลขเจ็ดไทยนะเขียนอย่างไร อันนี้ก็คือเลขเจ็ดไทยนะคะเด็กๆ ส่วน จำนวนนี้ก็คือเลขเจ็ดที่เขียนแบบฮินดูอาราบิกนะคะ เรามาช่วยนับกันดีกว่าค่ะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย มีเขาด้วย ตัวอะไรเอ่ยคะลูก อ่า อันนี้ก็คือพี่กวางนะคะ เรามาช่วยกันนะว่ามีพี่กวางกี่ตัวนะลูกนะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากค่ะเด็กๆ จำนวนต่อไปนะลูกนะ อันนี้ก็คือเลข ใครตอบได้ ส่งเสียงให้ครูใหม่ดูสิ ใครตอบได้ ยกมือก่อนก็ได้ ใครตอบได้ ยกมือให้ดูหน่อย ยกมือให้ครูดูหน่อย อ๋อ มีคนตอบมาแล้ว คิดว่ามีคนตอบมาแล้ว อันนี้ก็คือเลขแปดนะลูกนะ เลขแปด เขียนแบบฮินดูอาราบิก อ่ะทีนี้ให้เด็กๆพูดตามครูนะคะ แปด อ่านว่า แปด อีกครั้งหนึ่งลูกช้าๆ แปด อ่านว่า แปด ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักเลขไทยนะคะ เลขไทย อ่า อันนี้คือแปดนะคะ แต่เขียนแบบเลขไทย เห็นไหมคะ อันนี้แปดฮินดูอาราบิก ส่วนอันนี้แปดที่เขียนแบบเลขไทยนะคะ ต่อไปเราก็จะมานับจำนวนนะคะ เอ๊ะ ตัวอะไรเอ่ยเนี่ย รู้จักไหมเอ่ย เคยเห็นกันไหม มันอาศัยอยู่ตามต้นไม้นะ ปีนต้นไม้เก่งมาก กระโดดตามกิ่งไม้ กระโดดไปมา กระโดดไปมา เออ ใครตอบได้บ้าง อ้าว อันนี้ก็คือพี่กระรอกนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะว่ามีพี่กระรอกกี่ตัว พร้อมยังคะเด็กๆ อ่า เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด็กๆนับทันคุณครูไหมคะ อ่ะ จำนวนต่อไป จำนวนต่อไปนะคะ ก็คือเลข เลขเก้าค่ะ ใครตอบได้เก่งมากๆเลย อ่า เลขเก้านะคะ อันนี้เป็นเลขเก้าที่เขียนแบบฮินดูอาหรับิก เด็กๆพูดตามครูนะคะ เก้า อ่านว่า เก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ เก้า อ่านว่า เก้า อ้าว อันนี้ก็คือเลขเก้าเหมือนกันนะคะ แต่เขียนในแบบเลขไทยนะคะ เห็นไหมคะ เลขเก้า อันนี้เลขเก้าฮินดูอาหรับิก อันนี้เลขเก้าไทย เขียนไม่เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าค่าจำนวนเท่ากัน ก็คือเก้านะคะ เราจะมานับจำนวน เอ๊ะ อันนี้ตัวอะไรนะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย อันนี้ก็คือพี่ พี่อะไรดี พี่ลูกเจี๊ยบค่ะ พี่ลูกเจี๊ยบ พี่ลูกเจี๊ยบมีกี่ตัว เรามาช่วยกันนับนะลูกนะ พร้อมยังคะ อ้าว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรามานับช้าๆพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะ อ้าว ใครนับได้ ปรบมือให้ตัวเองเลย เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ จำนวนต่อไป จำนวนสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า จำนวนนี้ ใครรู้จักบ้างเอ่ย ลองบอกคุณครูใหม่ให้ยิน ให้ชื่นใจสิคะ เลขอะไรคะเด็กๆ อ๋อ มีคนตอบได้แล้ว บอกว่าเลขสิบ สุดยอดเก่งมากค่ะ อ่า เลขนี้ก็คือเลขสิบนะคะ เดี๋ยวพูดตามคุณครูพร้อมกันนะคะ สิบ อ่านว่า สิบ สิบ อ่านว่า สิบ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเลขสิบไทยนะเขียนยังไง นี่ไง อันนี้คือเลขสิบไทยนะคะ เห็นไหมคะ เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมว่าค่าจำนวนเท่ากันก็คือสิบนะคะเด็กๆ ทีนี้เราก็จะมานับจำนวนค่ะ เอ๊ะ อันนี้พี่สิงโตนะคะ ดูซิเรามาช่วยกันนะว่ามีพี่สิงโตกี่ตัวนะลูกนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกครั้งนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ใครนับได้สิบครบถ้วน ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากๆเลย เป็นยังไงคะเด็กๆ อันนี้ก็คือจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆเรียนรู้ในวันนี้นะคะ สำหรับเด็กๆตอนนี้นะคะ ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ก็รับใบงานไปทำนะคะ แล้วคุณครูก็จะทำคลิปวิดีโอสนุกๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ ในคลิปหน้าเราก็จะมาเจอกันนะคะ ในช่วงนี้ก็คือฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ดูแลสุขภาพอนามัยของคนในครอบครัวนะคะ เวลาออกนอกบ้านก็ใส่แมสนะคะ พยายามล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนแออัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเองแล้วก็ลูกๆนะคะ รวมทั้งคนรอบข้าง ตอนนี้ยังไงเราทุกคนต้องช่วยกันค่ะ และเราก็จะกลับมาเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ